ชุดผ้าไหมสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะเลือกใช้นะคะ ผ้านะคะสี สีม่วงดอกมะเขือนะคะ ในการตัดตัดเสื้อเนาะแล้วก็ผ้าถุงนะคะ ใช้เป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟนะคะ ทอเครื่องสีตะกอจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะ ให้กับคุณพี่นาตยานะคะ สั่งตัดชุดผ้าไหมนะ สองพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเนาะโอนมาจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณนาตยานะคะ อยู่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกตัดนะคะ ชุดไทยสวยๆกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าขาเสื้อนะคะตัดเป็นนะคะเป็นคอจีนนะคะ คุณลูกค้าขาเสื้อเป็นตัดเป็นคอจีนนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยจากคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์มาได้เลย คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนะคะ ใส่อกเท่าไหร่นะคะ ความยาวเสื้อความยาวแขนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ อันนี้ความยาวไม่ถึงแขนสามส่วนเนาะอันนี้จะเป็นแขนนะคะที่ยาวแขนสั้นเนาะอันนี้จะอยู่กลางๆนะคะ คุณลูกค้าขาไม่ถึงแขนสามส่วนเนาะประมาณสองส่วนนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะคะ ชอบนะคะ ใส่เสื้อแบบไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านตัดนะคะ เดี๋ยวทางร้านจะตัดนะคะ เทียบเคียงกับ pattern ที่เรามีอยู่นะคะ คุณลูกค้านะ ขออนุญาตแจ้งตามนี้นะคะ คุณลูกค้าขาขออนุญาตแจ้งตามนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะก็สั่งตัดเข้ามาได้เลย เสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท เลือกใช้นะคะ ผ้าไหมนะคะทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาสีเนี้ยก็คือสีม่วงดอกมะเขือนะสีม่วงดอกมะเขือสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นสีม่วงอ่อนๆสีม่วงระมุนระมุนนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะ มีหลากหลายเฉดสีนะ รวมไปถึงนี่เลย ผ้าถุงค่ะ คุณลูกค้าขา ผ้าถุงผ้าไหมผ้าถุงผ้าไหมผืนนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท ผ้าถุงผ้าไหมผืนนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีชมพูบานเย็น ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราตัดตามนะคะที่คุณลูกค้าสั่งมานะคะ คุณลูกค้าเนาะราคาผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท บอกว่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายผ้าถุงแบบป้ายลักษณะเป็นแบบนี้ผ้าถุงแบบป้ายลักษณะเปิดได้แบบนี้เต็มๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเปิดได้ใส่ง่ายใส่สบายและที่สำคัญคุณลูกค้าคะถ้าอย่างแบบว่าเรายังกะกะหุ่นไม่ถูกยังแบบว่าไม่ได้ตัดนานแล้ว หรือยังไม่เคยตัดอะไรเงี้ยตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้ก็ดี เพราะว่าไงเพราะว่าอย่างน้อยนะคะ รอบเอวเราสามารถขยับตะขอได้เอง ไม่ต้องไปจ้างตัดเพิ่มเติมนี่ไงไม่ต้องไปจ้างแก้เพิ่มเติมคุณลูกค้าขาติดตะขอเนาะอ่ะอย่างเช่นนี่เลยค่ะ ติดตะขอเรียบร้อยเนาะเนี่ยค่ะถ้านะคะใหญ่ไปหรือเล็กไปเราก็แค่ขยับตัวเนี้ย ขยับตะขอตัวเนี้ยได้เลย ขยับได้เลยขยับเดินหน้าถอยหลังแล้วแต่คุณลูกค้าเอาที่เราใส่ได้แค่นั้นเองคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายมากๆใส่ง่ายใส่สบายมากๆสำหรับผ้าถุงรุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทคุณลูกค้าขาใช้ผ้าไหม ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีชมพูบานเย็นเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอด้านในอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนใส่ง่ายใส่สบายไม่ร้อนดูแลรักษาง่ายคุณลูกค้าขาดูแลรักษาง่ายพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสั่งได้คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะคุณลูกค้านะผ้าถุงมีทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขาอ่าอันนี้จะเป็นแบบผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอใช่ไหมผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดูผ้าถุงของร้านแม่มะลิผ้าไทยว่ามีกี่แบบเผื่อคุณลูกค้านะคะสนใจสั่งตัดใช่ไหมเผื่อคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะอีกหนึ่งแบบ อีกหนึ่งแบบแนะนำคุณลูกค้าขาเป็นผ้าถุงป้ายปิดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งตัดได้คุณลูกค้าสั่งตัดได้นะคะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขาถ้าผ้าถุงป้ายเปิดเป็นแบบไหนถ้าผ้าถุงป้ายเปิดคือเปิดออกมาแล้วสามารถเห็นขาด้านในนั่นแหละเขาเรียกผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างมีทั้งหมดสามแบบนะคะสำหรับผ้าถุงสำหรับผ้าถุงจะมีสามแบบสำหรับผ้าถุงจะมีสามแบบนะคะคุณลูกค้าคะจะเป็นแบบป้ายติดตะขอเป็นแบบป้ายปิดติดซิปข้างแล้วก็ป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยรวมไปถึงเลือกผ้าได้ตามใจชอบเลยนะคะแวะดูแวะชมได้เลยคุณลูกค้าค่ะเข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยทางช่อง YouTube คุณลูกค้ากดติดตามหรือยังคะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยโทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆค่ะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเนาะสินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะมากๆสินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะเยอะแยะมากมายนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาดูพาชมนะคะผ้าไหมลายโคมไฟผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผืนละ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้ผืนละ หนึ่งพัน บาทจ้ะผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงผ้าไหมลายโคมไฟสีแดงจ้ารับผืนนี้ไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะผ้าขนาดหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าขาตัดได้เลยคุณลูกค้าจะนำไปตัดผ้าถุงจะไปนำตัดกระโปรงหรือว่าจะนำไปตัดกางเกงตัดได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยจัดโปรโมชั่นร่วมกับผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแถมฟรีหนึ่งตัวหนึ่งผืนด้วยนะ ซื้อผ้านะคะนำไปตัดผ้าถุง หนึ่งพัน บาทแถมนู่นเลยแถมผ้าพันคอขาวม้าให้ด้วยผืนละร้อยแถมให้เลยนะอันนี้สีสีน้ำตาลนะ อันนี้สีน้ำตาลสีน้ำตาลสวยๆสีน้ำตาลคลาสสิกสีน้ำตาลสวยๆสีน้ำตาลคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะความพรีเมียมคุณลูกค้าขานี่เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะอัดผ้ากาวเข้าไปนะคุณลูกค้าเถอะทิ้งตัวมากๆทิ้งตัวนุ่มผิวมากๆคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบอกแบบนี้ได้เลยขอบอกแบบนี้ได้เลยคือสวยจริงสวยจริงเป๊ะปังอลังการมากๆนี่ค่ะ
คุ้มค่ากัน
สีน้ำเงินค่ะ
คุณสั่งข้าวนะ
นี่ค่ะสีน้ำเงินสวยๆค่ะ ชอบไหม สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะชื่นชอบสนใจนะคะสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนละ หนึ่งพัน บาทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะผืนละ หนึ่งพัน บาทจ้าเนาะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะหรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะ
สวัสดีครับร้านแม่มะลิผ้าไทยครับพี่
นี่ สีอะไรจ๊ะสีอะไรคะนี้สีม่วง <laughs> สีม่วงจ้าสวยไหมจ้าสีม่วงสวยๆจ้านี่ค่ะเนาะสีม่วงลายโคมไฟนะคะสีม่วงมันมีลายโคมไฟนะคะนี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่
สวยพรีเมียมสุดๆสวยพรีเมียมสุดๆเลยค่ะนี่ค่ะ
เอ่อคุณป้าส่งอะไรไปครับ
ชื่นชอบสนใจนะคะ
เอ่อ
นี่
อ๋อเดี๋ยวผมเช็คให้นะคุณคุณป้าสั่งวันไหนครับ
สี อะไรเอ่ย สีชมพูบานเย็นนะคะ
ผมเช็คให้นะเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงครับคุณป้านาตาลีเนาะ
สีชมพูบานเย็นสวยๆจ้า นี่ค่ะสีชมพูบานเย็นจ้า
ครับ
นี่ค่ะ สวยไหม <laughs> สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ สีเขียวก็มีนะ สีเขียวก็มีนะจ๊ะผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟนะเป็นผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอดูแลรักษาง่ายใส่สบายนะคะไม่ร้อนนะคะสีเขียวจ้าผืนนี้สีเขียวค่ะ ชอบผืนไหนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้นะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มมีของขวัญของฝากมอบให้นะคะเป็นผ้าพันคอขาวม้ามูลค่าหนึ่งร้อยบาทแถมฟรีทันทีไว้เนาะเตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ไงเนาะเตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะจากกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้านะคะคุณลูกค้าขาจากกลุ่มแม่บ้านเนาะก็จัดทำนะคะเป็นผ้าพันคอขาวม้านะคะเตรียมไว้ให้ด้วยเทศกาลสงกรานต์นี้จะได้แบบเนาะมีผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆไปใส่ด้วยนะคะอันนี้สีส้มจ้ะ สีส้มสวยๆค่ะเห็นไหมคะชื่นชอบสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะผืนละ หนึ่งพัน บาทจ้ะถ้าสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทแจ้งเข้ามาได้เลยจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายป้ายติดตะขอหรือว่าป้ายปิดป้ายเปิดคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยและที่สำคัญอย่าลืมแจ้งไซส์ตัวเองมาด้วยนะนุ่มมาใส่ไซส์ M นะนุ่มใส่ไซส์ M เอวสามสิบสะโพกสี่สิบนะความยาวอ่ะนุ่มชอบใส่อยู่ที่สามสิบห้าแล้วก็สามสิบเจ็ดนะคะแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่นุ่มจะชอบนะคะถ้าเป็นแบบป้ายป้ายเปิดเงี้ยนุ่มจะใส่อยู่ที่สามสิบห้าแต่ถ้าเป็นแบบสำเร็จแบบเนี้ยที่เป็นซิปข้างนุ่มจะใส่อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วใส่ไม่เหมือนกันใส่คนละลักษณะใส่คนละรูปแบบเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยรวมไปถึงชุดผ้าไทยสวยๆนะคะที่นุ่มนำมาให้ดูให้ชมนะคะเข้าดูเข้าชมได้เลยคุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปนะจ๊ะพี่ๆจ๋า